สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับผม ก็ วันนี้ก็เสร็จภารกิจที่บ้านนะครับ ก็มานั่ง บนคลองนะครับ มา กินกาแฟนะครับ ต้มกาแฟกิน ก็เมื่อกี้ก็มีน้องๆมาเยี่ยมนะครับผมน้อง ผู้ช่วยเหตุนะครับ ผู้ช่วยหมู่ที่4คลองศก แล้วก็น้องเจ้าบอยมานะครับก็ นั่งคุยกันตามประสานะครับ ก็ดูนกบ้างอะไรบ้างนะครับริมคลอง นะครับนี่ วันนี้มืดหน่อยนะครับ ฝนจะตกแล้วด้วยนะครับ เจ้าสามหาวนอนหลับสบายเหลือเกินนะครับนน แสดงว่าได้ยิน <laughs> อันนี้เป็นหมา ยังเป็นหมาเด็กอยู่เลยนะครับเนี่ย ตามอยู่ตลอดเลยนะครับผม ก็นั่งคุยกันสัพเพระนะครับ บรรยากาศ มืดครึ้มฝนทำท่าจะตกอยู่นะครับเนี่ย ก็ อยากให้ดูบรรยากาศนะครับ ถือว่าวันนี้พักผ่อนนะครับ เหนื่อยมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ พักผ่อนบ้าง นะครับ ผูกเปลในคลองเลยนะครับผม อยากให้ฟังเสียงน้ำนะครับ ก็วิถีชีวิต นะครับ นี่ถ้าเปล ขาดนี่ อายเลยนะครับผม วิถีชีวิต ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับ ก็ วิถีชีวิต ชาวสวนนะครับ ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศอย่างนี้ครับ ช่วงที่ ยุคโควิดกำลังมาแรงนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพ นะครับ อยู่ป่าอยู่เขาก็ไม่ค่อยได้เจอผู้พบเจอคนหรอกครับ วันนี้น้องๆทีมงานมาก็ คุยกันสัพเพระ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตาม อยากจะมาเที่ยว ก็ให้ พ้นโควิดก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับทุกคนก็ต้อง ป้องกันตัวเองกันนะ บริเวณตรงนี้นะครับถ้าหากว่า ฝนตกเยอะๆนะครับในช่วง ฝนที่ว่าฝนตกเยอะนะครับน้ำมันจะไหลมา แล้วก็ มันสวยครับไม่รู้จะยังไงนะครับ หลายคนถามว่าทำไมผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหน ก็จริงนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนจริงๆเพราะว่าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วนะครับ ก็อยู่กับป่ากับเขาอยู่ในสวน มันก็ธรรมชาตินะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ มีนกมีกระรอกอะไรให้ดูตอนเช้ามีเสียงชะนีร้องนะครับมี นกเงือกบินผ่านบนหัวนะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับที่บ้านผม นะครับก็ ใครมี โอกาสนะครับก็ขอเชิญนะครับเพื่อนๆทีมงาน อยากจะมาเที่ยว ก็เชิญได้นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็คงจะให้พ้นโควิดก่อนนะ <laughs> บรรยากาศ หลายคนก็เบื่อ การใช้ชีวิตในเมืองนะครับก็ อยากจะมีชีวิตอิสระก็ต้อง อย่างนี้นะครับ ผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผม นะครับ ทำคลิปก็ตัดต่อไม่เป็นนะครับ <laughs> ก็คงต้องศึกษานะครับ น้องๆจาก นครนะครับก็ ให้คำแนะนำมานะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ FC นะครับก็ ติดตาม วันนี้ก็ มีข่าวดีนะครับบทเพลงที่ผมเขียนให้กับน้องสันติยาทองคำนะครับ นิสิตหนุ่มจากม.ทักษิณสงขลา นะครับน้องเขาบอกว่าอาจารย์ผม จ้างเขาทำดนตรีแล้วนะครับ เพลงที่ผมเขียนเองนะครับ เพลงกำลังใจของบ่าวบ้านๆนะครับก็เขียนให้กับน้องเขาน้องเขาก็ พาไปทำดนตรีนะครับประมาณ2 เดือน ก็คงจะได้ชมกันนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องก็ด้วยนะครับสันติยาทองคำ นิสิตหนุ่มของม.ทักษิณสงขลานะครับเป็นรุ่นพี่ของน้องแนนนะครับผม ก็ดีใจนะครับดีใจที่ เขียนเพลงแล้วก็มี น้องนะครับเอาไปทำดนตรี นะครับก็เป็นความรู้สึกนะครับก็รอติดตามอยู่นะรอติดตามอยู่ นะครับก็ คอยเป็นกำลังใจให้น้องเขานะครับด้วย กำลังใจของบ่าวบ้านๆนะครับผม ไม่รู้จะคุยอะไร ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับ ก็จะพยายาม จะพยายามที่จะทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับผม ก็ในช่วงนี้ผิดพลาดประการใดก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปที่ผมลงใน YouTube ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับลงแบบดิบๆเลย นะครับถ้าหากว่าตัดต่อเป็นมันก็คงจะโอเคนะครับ วันนี้ฉลองขากล้องด้วยนะครับ ส่งมาอาทิตย์นึงแล้วแต่ว่าผม ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับวันนี้ก็เลยลอง มาใช้ดูก็โอเคนะครับเดี๋ยวถ้า ยังไงมีโอกาสก็จะหาไมค์สักตัวหนึ่งพอได้พูดแล้วจะได้ฟังรู้เรื่อง นะครับผมวันนี้ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศนะครับ เวลาที่ผมเหนื่อยแล้วก็ ผมมาพักผ่อนนะครับ ก็ต้อง ตกแต่งอะไรบ้างนะครับก็บริเวณแถวๆนี้ นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับผมให้ดูบรรยากาศ น้ำก็ยังไหล นี่ถ้าน้ำเยอะนะครับเต็มเลยนะครับผม ก็แค่นี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจนะครับทุกคำติชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ